นี้คือสะโพก สะโพกไก่เด้อพี่น้อง นี่ อันนี้คือน่อง ปาดยังไง เวลาย่างมันจะงาม เราก็จะเห็นเนื้อข้างใน เอ้ยกระดูกข้างใน เวลาย่างเราจะได้ย่างรู้ว่าสุกหรือไม่สุก นี่ สะโพก อันนี้เขาเรียกว่าสะโพก ถ้าว่าน่องติดสะโพก นี่ อย่าปาดแห้งมันสิขาดมองหันถ้าเป็นมือใหม่มันสิเสียบยาก นี่ มันไม่ยากนะ ถ้าเราบ่รู้จักเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ มันก็เฮ็ดแต่สิ่งเดิมๆมันก็บ่พัฒนาเจ้าของเนาะแม่นบ่ดังนั้นเราก็ต้องไปแนมสิ่งใหม่ๆแน่นะทำแต่สิ่งเก่าๆมันก็ได้อย่างเดิม แต่ถ้าเรารู้จักเข้าไปดูเข้าไปดูไอเดียใหม่ๆ จากคนอื่นนี่เฮาก็สิได้เรียนรู้อีหยังที่มันง่ายๆขึ้นอีกนะ แล้วก็แซ่บนำเออโอดี อยากขายดีเราต้องลงนิดเดียว ขายดีขายสุมือขายบ่เศร้าเดี๋ยวมันก็ได้เองแหละบ่ต้องไปกินหยังมากมายหรอกเฮ็ดให้มันมีความสุขเฮ็ดให้มันมีความสุข อันนี้เกลือนะคะ เกลือ